ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-RAY นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรถไฟฟ้าที่มีระบบขับเคลื่อนคล้ายๆกับ e-Power ของ Nissan แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความแตกต่างอยู่ในนั้นมากพอสมควร จะเป็นอย่างไรเราไป X-RAY กันเลยครับ สิ่งที่ผู้ใช้รถยุคใหม่ต้องการจากรถไฟฟ้า คือมีการส่งกำลังที่นุ่มนวลทรงพลัง ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ปล่อยมลภาวะต่ำ รวมถึงไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางวิ่ง และราคาจับต้องได้ ซึ่งรถยนต์พลังไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่หรือว่า BEV ในปัจจุบัน ยังไม่สามารถตอบโจทย์ 2 ข้อหลังได้นะครับ เพราะถ้าจะไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางวิ่ง ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ เพิ่มน้ำหนักส่วนเกินให้ตัวรถ ส่งผลกระทบต่อระยะทางวิ่ง แถมราคาแบตเตอรี่สูงขึ้นทำให้รถมีราคาแพงตามไปด้วยครับ หนึ่งในวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ ก่อนที่การพัฒนาแบตเตอรี่ในฝันจะประสบความสำเร็จและใช้งานได้จริง คือแนวคิดที่หยิบยืมมาจากหัวรถไฟดีเซลราง ที่เรียกกันว่า REEV หรือ EREV ที่ย่อมาจาก Range Extended Electric Vehicle หรือ Extended Range Electric Vehicle แปลเป็นไทยคือ รถพลังงานไฟฟ้าที่มาพร้อมระบบเพิ่มระยะทาง ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงเครื่องปั่นไฟนั่นเองครับ เครื่องยนต์ดีเซลของรถไฟไม่ได้ทำงานต่อกับล้อรถไฟโดยตรงนะครับ แต่เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ต่อเข้ากับเครื่องปั่นไฟ แล้วนำกระแสไฟฟ้ากระแสสลับที่ได้ไปแปลงเป็นกระแสตรงเก็บในแบตเตอรี่ เพื่อส่งไปยังชุดขับเคลื่อนรถไฟอีกทอด ดังนั้นเมื่อ REEV มีเครื่องปั่นไฟ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุสูงมากนัก แต่สามารถวิ่งระยะทางไกลได้อย่างสบาย และถึงแม้จะมีเครื่องยนต์ แต่การที่มันไม่มีห้องเกียร์หลายอัตราทดที่ซับซ้อน ผสมกับการลดขนาดของแบตเตอรี่ ทำให้น้ำหนักรวมของระบบ REEV ไม่แตกต่างไปจากรถ BEV ที่ใช้แบตเตอรี่ล้วน ดูแล้วมันอาจคล้ายกับระบบ e-Power ของ Nissan ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก ปั่นไฟไปเก็บในแบตเตอรี่ แล้วส่งต่อไปยังมอเตอร์ แต่ระบบของ Nissan ใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กมาก เพียง 1.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้น ในขณะที่รถไฟฟ้า BEV ทั่วไป อย่างน้อยนะครับ จะใช้แบตเตอรี่ความจุ 25 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป ทำให้เครื่องยนต์ในระบบ e-Power จะต้องทำงานต่อเนื่องเกือบตลอดเวลา แต่ผู้ใช้งานจะได้รับข้อดีของระบบขับเคลื่อนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า นั่นคือแรงบิดที่สูง การส่งกำลังที่นุ่มนวลต่อเนื่องไร้รอยต่อ แต่จากการที่มันใช้แบตเตอรี่ความจุน้อย ถ้าเราใช้ความเร็วหรือว่าเร่งความเร็วต่อเนื่องจนกำลังไฟจากแบตเตอรี่ไม่พอ รถก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้าตรงมาจากเครื่องยนต์แทนครับ ซึ่งสมรรถนะในการขับขี่ก็ย่อมจะลดลง ส่วนระบบ REEV หรือว่า EREV จะใช้แบตเตอรี่ความจุอย่างน้อย 25 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งใหญ่กว่าแบตเตอรี่ความจุ 10-15 กิโลวัตต์ชั่วโมงของรถในกลุ่ม Plug-in Hybrid แล้วรถ REEV หรือว่า EREV เนี่ยยังสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟ AC และ DC ได้เหมือนกับรถไฟฟ้า BEV นะครับ และการที่มันสามารถวิ่งได้ด้วยระบบไฟฟ้าล้วน ด้วยไฟจากแบตเตอรี่เป็นระยะทางหลัก100 กิโลเมตรทำให้เครื่องปั่นไฟไม่จำเป็นต้องทำงานเกือบตลอดเวลาเหมือนของระบบ e-Power ในบ้านเรายังไม่มีรถที่ใช้เทคโนโลยีนี้จำหน่ายนะครับ แต่แน่นอนครับในประเทศจีนมีเรียบร้อยแล้ว ตัวเด่นคือชี่หยวน A07 ซีดาน D segment ทรงเพรียวลมจากค่ายฉางอันครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ โดยมีให้เลือกทั้งรุ่น BEV และ EREV ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ความจุ 1.5 ลิตร กำลัง 94 แรงม้า ทำหน้าที่ปั่นไฟให้กับแบตเตอรี่ ความจุ 28.36 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่กำลังขับเคลื่อนที่แท้จริงส่งมาจากมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 214 แรงม้า ที่ติดตั้งอยู่บนเพลาหลัง ระยะทางวิ่งรวมของเครื่องยนต์ผสานกับแบตเตอรี่ไกลถึง 1,200 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC รถระบบนี้อีกรุ่นนะครับก็คือฉางอันฮันเตอร์ กระบะที่ใช้พื้นฐานร่วมกับฉางอันไกซิน F70 และ Peugeot Landtrek ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2 ลิตร กำลัง 187 แรงม้า ทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่ ความจุ 31.18 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนระบบขับเคลื่อนเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ตัวหน้าให้กำลัง 93 แรงม้า ตัวหลังให้กำลัง 174 แรงม้า ทั้งระบบให้กำลังสุทธิ 272 แรงม้า ระยะทางวิ่งโดยแบตเตอรี่ล้วนนะครับ อยู่ที่ 180 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC แต่ถ้ารวมการใช้เครื่องปั่นไฟ จะวิ่งได้ 1,031 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC ส่วนเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย เนื่องจากมันมีแบตเตอรี่ความจุสูงพอสมควรนะครับทำให้การใช้งานประจำวันในเขตเมืองรัศมี 100 กิโลเมตร อาจไม่ต้องพึ่งพาเครื่องปั่นไฟเลยก็ได้ครับ และถึงอย่างไรนะครับ ก็เชื่อว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา จะน้อยกว่ารถสันดาปทั่วไปมาก เนื่องจากเครื่องยนต์ไม่ได้รับภาระหนัก ดังนั้น REEV จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าที่ขับขี่นุ่มนวลและไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จระหว่างเดินทาง เพราะแค่ชาร์จที่บ้านตอนกลางคืน ก็เหลือเฟือแล้วล่ะครับ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็คงดีไม่น้อยถ้ามีมาให้เราได้ใช้กันไวๆ แล้วกลับมา X-RAY กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ